คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้หมวยหยิบเรื่องที่เป็นกระแสแรงมากๆสำหรับจักรวาล The Conjuring ที่อิงจากเรื่องจริงของเอ็ด วอร์เรนและลอเรน วอร์เรน ที่คดีปราบภูตผีของพวกเขานั้นกลายเป็นตำนานโด่งดังไปทั่วโลก และล่าสุดที่กำลังจะเข้าฉายก็คือ The Conjuring 3 The Devil Make Me Do It เราก็เลยนำคดีนี้มาฝาก แต่ก่อนจะเข้าเรื่องราวของคดี เรามาทำความรู้จักกับสองสามีภรรยานักปีศาจวิทยากันแบบย่อๆกันก่อน จริงๆ เรื่องสยองชื่อดังที่พวกเขาเผชิญมาในอดีตนั้นเด่นๆจะมี 5 คดี และคดีนี้เป็นคดีหนึ่งที่เรานำมาฝากกันค่ะ เรื่องของเอ็ด วอร์เรนและลอเรน วอร์เรน จุดเริ่มต้นสู่เส้นทางเผชิญเรื่องเหนือธรรมชาติ เอ็ด วอร์เรน เติบโตมาในบ้านที่เขาเชื่อว่ามีผีสิงอยู่ หลังจากเหตุการณ์ขนหัวลุกในคืนหนึ่ง เมื่อเอ็ดได้ยินเสียงประตูตู้เสื้อผ้าเปิดเองหลายครั้ง เขาจึงมองตามไปและพบว่ามีเงามืดปรากฏอยู่ในนั้น ก่อนมันจะกลายเป็นแสงสว่าง มีรูปร่างคล้ายผีเสื้อกลางคืน แล้วเปลี่ยนร่างกลมมนคล้ายลูกบอล แต่พอเพ่งมองดีๆแล้ว เขากลับเห็นใบหน้าของหญิงชราที่ไม่โสภาเท่าไรนัก ลูกไฟกลมนั้นค่อยๆเคลื่อนที่มาหาเขาในห้องนอน พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่ดังฟังชัด และลมหายใจหนักหน่วง บรรยากาศในห้องก็เย็นยะเยือกลงเรื่อยๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติด้วยตัวเอง จนกระทั่งมาพบรักกับลอเรน ตอนอายุ 16 ปี และแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันหลังจากนั้น เอ็ดเป็นนายตำรวจเก่าและอดีตทหารผู้รอดชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนลอเรนนั้นเป็นนักจิตวิทยา เจ้าของสัมผัสพิเศษที่เดินทางไปสำรวจบ้านผีสิงตามคำชวนของสามี ก่อนเดินสายเข้าสู่เส้นทางนักปีศาจวิทยาแบบเต็มตัว พร้อมรับจ็อบบรรยายเรื่องเหนือธรรมชาติเหล่านี้ จนมีลูกศิษย์เป็นนักปีศาจวิทยารุ่นหลังก็คือ เดฟ คอนซิได ลู เจนไทล์ และหลานของพวกเขา จอห์น เซฟฟิส ในปี 1952 สองสามีภรรยาวอร์เรนก่อตั้งสมาคมวิจัยด้านวิญญาณแห่งนิวอิงแลนด์ หรือมีชื่อย่อภาษาอังกฤษคือ NESPR หรือ New England Society of Psychic Research ซึ่งเป็นองค์กรนักล่าท้าผีที่ใหญ่ที่สุดในนิวอิงแลนด์ เดินทางทำคดีภูตผีทั่วประเทศหลายร้อยคดี ร่วมมือกับสมาชิกพันธมิตรหลากหลายอาชีพ อย่างเช่น ตำรวจ นักวิจัย แพทย์ นักศึกษา รวมถึงบาทหลวง หลังจากนั้นสองสามีภรรยาตัดสินใจใช้ชีวิตเกษียณอย่างสงบสุขด้วยกัน แล้วส่งไม้ต่อภารกิจปราบผีให้กับโทนี่ สเปียร่า ลูกชายบุญธรรมของเขาที่ปัจจุบันเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์เก็บของอาถรรพ์วอร์เรน เอ็ด วอร์เรน จากโลกไปในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2006 อายุ 79 ปี ลอเรน วอร์เรน จากโลกนี้ไปในวันที่ 18 เมษายน ปี 2019 อายุ 92 ปี เรื่องราวของพวกเขาได้กลับมีชีวิตอีกครั้งบนจอยักษ์ด้วยฝีมือของเจมส์ วาน ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ที่ริเริ่มสร้างภาพยนตร์ The Conjuring ในปี 2013 ทำให้สองสามีภรรยาวอร์เรนเป็นที่รู้จักในวงกว้าง นำไปสู่การขยายจักรวาล The Conjuring จักรวาลภาพยนตร์ผีที่โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งภาพยนตร์ส่วนใหญ่นั้นอิงมาจากคดีสืบสวนวิญญาณที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของสองสามีภรรยาวอร์เรน คดีสยองที่ 1 คดีฆาตกรรมปีศาจสั่งตาย คดีฆาตกรรมสยองโด่งดังในชื่อ ปีศาจสั่งให้ผมทำ Devil Make Me Do It ที่เจมส์ วานออกมาแง้มคำใบ้ล่าสุดว่าจะเป็นแก่นเรื่องหลักของ The Conjuring 3 ที่ทุกคนรอคอย และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับอาร์นี่ ไชแอน จอห์นสัน ชายหนุ่มวัย 19 ปีที่กล่าวอ้างว่าเขาลงมือฆ่าชีวิตคนตามคำสั่งที่ได้รับมาจากปีศาจร้าย เริ่มจากวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 1981 ณ เมืองบรูคลิน รัฐคอนเนคติคัต เกิดเหตุฆาตกรรมอลัน บอโน เจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง จับกุมคนร้ายได้ก็คือ อาร์นี่ ไชแอน จอห์นสัน น่าแปลกที่อาร์นี่ไม่มีท่าทีรู้สึกผิดหรือสำนึกเลยสักนิด แถมยังอ้างว่าตัวเขานั้นบริสุทธิ์ ที่พลั้งมือลงไปเพราะถูกปีศาจเข้าควบคุมจิตใจ และนี่นับเป็นคดีแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ที่คนร้ายอ้างเรื่องเหนือธรรมชาติแด่ศาลที่เคารพ และมีหลักฐานมารองรับด้วยความร่วมมือของสองสามีภรรยาวอร์เรน จากการสืบสวนพบว่า จริงๆ แล้วเหตุประหลาดเกิดขึ้นเพราะอาร์นี่พูดจายั่วยุปีศาจในพิธีขับไล่วิญญาณออกจากเดวิด แกรสเซล น้องชายวัย 11 ขวบของเดบบี้ แกรสเซล คู่หมั้นสาวของอาร์นี่ ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น โดยมีสองสามีภรรยาวอร์เรนเป็นพยานอยู่ในพิธีด้วยเช่นกัน เดบบี้เล่าย้อนไปยังจุดเริ่มต้นก่อนพิธีไล่วิญญาณในครั้งนั้นว่า เดวิดมีอาการคลุ้มคลั่ง ทั้งเตะ ต่อย ถ่มน้ำลาย สบถคำหยาบคายมากมาย มักถูกบีบคอด้วยมือที่ไม่มีใครมองเห็น สังเกตได้จากท่าทางดิ้นรนเอาตัวรอด ซึ่งพลังลึกลับนั้นแข็งแกร่งพอที่จะเหวี่ยงเด็กน้อยไปมาอย่างกับตุ๊กตา นอกจากนี้จูดี้แม่ของเดวิดเล่าเสริมด้วยว่า เดวิดมักตื่นขึ้นมากลางดึกและกรีดร้องอย่างหวาดกลัว เพราะมองเห็นสัตว์ประหลาดร่างใหญ่ดวงตาสีดำสนิท ใบหน้าเรียวยาวคล้ายสัตว์ หูแหลม มีเขางอกและกีบเท้า จ้องมองและข่มขู่เขาว่า ระวังตัวไว้ให้ดี โดยจูดี้ยืนยันว่าเดวิดไม่เคยดูหนังผี และยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการโกหกคืออะไร เมื่อเกิดเหตุร้ายกับน้องชาย เดบบี้ขอร้องให้อาร์นี่ แฟนหนุ่มของเธอมาพักอยู่ที่บ้านเป็นเพื่อน คอยระวังเผื่อมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น แต่นั่นกลับทำให้เรื่องราวแย่ลงไปอีกหลายเท่าตัว เดวิดเริ่มถูกทำร้ายจนมีรอยช้ำและรอยขีดข่วนทั่วตัว เวลานอนหลับเขามักจะได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นบนห้องใต้หลังคา แม้แต่ตอนตื่นเต็มตา เดวิดมักเห็นชายสัตว์ประหลาดรูปร่างเหมือนชายชรา มีหนวดขาว แต่งตัวด้วยเสื้อสักหลาดและกางเกงยีนบ่อยครั้ง ครอบครัวติดต่อขอความช่วยเหลือจากโบสถ์ให้บาทหลวงมาทำพิธีพรมน้ำมนต์รอบตัวบ้าน แต่นอกจากสัตว์ประหลาดจะไม่สะเทือนแล้ว ยังทำให้มันเกรี้ยวกราดมากขึ้นไปอีก จากเสียงแผ่วกลายเป็นเสียงตะโกนก้อง จากภาพลางกลายเป็นเห็นเต็มลูกตา เดวิดเริ่มทำตัวแปลกไปแบบกู่ไม่กลับ จู่ๆก็พูดบทสวดในไบเบิลออกมาด้วยน้ำเสียงหลากหลายโทนเสียง เรียกว่าไม่ซ้ำกันเลยสักครั้ง คนในครอบครัวเองเริ่มตัดสินใจจัดเวรเฝ้ายามเดวิดไม่ให้คลาดสายตา เพราะเดวิดมักตื่นขึ้นมาและมีอาการชักอย่างรุนแรง อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต จนกระทั่งสองสามีภรรยาวอร์เรนเดินทางมาช่วยเหลือในที่สุด ลอเรนเล่าว่า ตอนที่เอ็ดพูดคุยกับเดวิด เธอเห็นหมอกดำมืดวนเวียนอยู่ข้างกายของเด็กน้อย เธอจึงรู้ทันทีว่า สิ่งที่กำลังรับมืออยู่คือพลังงานร้าย วินาทีหลังจากนั้นเดวิดร้องดังลั่นบอกว่าถูกบีบคออีกแล้ว เมื่อทุกอย่างสงบ เดวิดมีอาการสำลัก พร้อมปรากฏรอยแดงขึ้นตามลำคอ ในตอนนั้นเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกกระแทกอย่างแรง อีกด้านหนึ่งของครอบครัวเดวิดขอคำปรึกษาจากจิตแพทย์ ผลออกมาว่าเดวิดเป็นปกติดี แค่มีพัฒนาการเติบโตช้าเท่านั้นเอง แต่สองสามีภรรยาวอร์เรนยืนยันว่า นี่คืออาการของคนถูกปีศาจร้ายสิงอย่างแน่นอน เอ็ดและวอร์เรนร่วมมือกับกลุ่มบาทหลวงทำพิธีขับไล่วิญญาณ พวกเขาเล่าว่าตัวเดวิดลอยขึ้นจากพื้น สบถคำหยาบ หยุดหายใจเป็นระยะ รวมถึงพูดประโยคทำนายอนาคตไว้ด้วยว่า ฆาตกรอาร์นี่จะรับคำสารภาพผิดทุกประการ แต่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเขาพูดถึงอะไร ผู้ทำพิธีทุกคนรู้ว่ามีปีศาจทั้งหมด 43 ตน สิงอยู่ในตัวเดวิด พวกเขาสั่งให้ทุกตัวขานชื่อของตัวเองออกมา ช่างน่าประหลาดใจที่เด็กน้อยอายุเพียง 11 ขวบสามารถบอกชื่อยากๆของปีศาจได้ครบหมดทั้ง 43 ตัว และขณะทุกอย่างกำลังไปได้สวย จู่ๆ อาร์นี่ก็พูดยุแยงล้อเลียนเหล่าปีศาจ เป็นเหตุให้เขากลายเป็นเป้าหมายใหม่ทันที อาร์นี่มีท่าทีแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด ทั้งยังพูดกับเดวิดด้วยว่า เอาตัวฉันไปแล้วปล่อยเพื่อนตัวน้อยของฉันเถอะ จากนั้นร่างกายของเดวิดและอาร์นี่ทรุดหนักลงทันที เดบบี้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเดิมแล้วเช่าบ้านใหม่ใกล้ๆที่ทำงาน อาร์นี่เริ่มมีท่าทางประหลาดเหมือนที่เดวิดเคยเป็น ทั้งชอบนั่งเหม่อ ชอบส่งเสียงขู่คล้ายสัตว์ และเกิดภาพหลอนก่อนจะกลับสู่สภาพปกติ โดยจำเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย ขณะนั้นเดบบี้รับจ้างตัดขนให้น้องหมาของอลันโบโน่เป็นประจำ พวกเขาสนิทสนมกันพอสมควร จนกระทั่งวันเกิดเหตุฆาตกรรมสุดสยอง ในวันนั้นอาร์นี่ลาป่วยแล้วมาหาเดบบี้ที่ร้านตัดขนสัตว์ พวกเขากินข้าวเที่ยงด้วยกันกับโบโน่ ดื่มแอลกอฮอล์กันอย่างหนักหน่วง ก่อนเดบบี้จะพาน้องสาวของเธอไปซื้อพิซซ่า พอกลับมาเจอโบโน่เมาไม่ได้สติ เขาจับตัวน้องสาวของเดบบี้ไว้ แล้วไม่ยอมปล่อยตัวเด็กน้อยไป เดบบี้พยายามคุมสถานการณ์บอกให้โบโน่ใจเย็น แต่แล้วอาร์นี่ก็เริ่มส่งเสียงขู่คล้ายสัตว์ออกมาอีกครั้ง เขาคว้ามีดยาว 5 นิ้วแทงเข้าไปที่ลำตัวของโบโน่ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนโบโน่ขาดอากาศหายใจตายในที่สุด จากการชันสูตรพบว่าโบโน่มีแผลถูกแทงขนาดใหญ่บริเวณหน้าอกและใต้ลิ้นปี่ ทั้งหมด 5 แผลด้วยกัน หลังเกิดเหตุ ลอเรนยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่า เธอรู้สึกว่าอาร์นี่ถูกปีศาจสิงตอนลงมือฆาตกรรมอย่างแน่นอน ทนายของอาร์นี่เองก็ลงทุนเดินทางไปยังลอนดอน เพื่อหาหลักฐานของคดีฆาตกรรมที่เกิดจากปีศาจคล้ายๆกัน สำหรับนำมาเป็นหลักฐานอ้างอิงเพิ่มเติม แต่ท้ายที่สุดหลังพิจารณาคดีที่ยาวนานกว่า 15 ชั่วโมง ศาลก็ตัดสินจำคุกอาร์นี่ข้อหาฆ่าคนตาย โดยลดโทษจำคุกเหลือ 5 ปี เพราะสารภาพผิด ตามคำทำนายที่เดวิดเคยว่าไว้ โดยคณะลูกขุนให้เหตุผลว่าหลักฐานทั้งหมดไม่เป็นวิทยาศาสตร์มากพอ เรื่องราวของเดวิดและอาร์นี่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของเจอรัลด์ บริตเทิล นักเขียนที่ฝากฝีมือไว้ใน The Devil in Connecticut โดยมีลอเรนเป็นที่ปรึกษา แต่ครอบครัวของเดวิดไม่พอใจ พวกเขาฟ้องนักเขียน สำนักพิมพ์ และลอเรนทันที ด้วยข้อหาละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ทั้งยังอ้างว่าลอเรนใส่สีตีไข่เรื่องเวอร์เกินจริงในหนังสือเล่มนั้น ด้านลอเรนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และบอกว่าเธอยกรายได้หนังสือกว่า 2,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 60,000 บาท ให้กับครอบครัวของเดวิดด้วย แต่อาร์นี่และแรบบี้ที่แต่งงานกันหลังอาร์นี่พ้นโทษสนับสนุนและยืนยันว่าลอเรนพูดความจริง ก็จบกันไปแล้วสำหรับคดีปีศาจสั่งให้ผมทำหรือ Devil Made Me Do It เรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้ฟังกันยาวๆไปเลย ต่อมาเป็นเรื่องของบิล แรมซี่ มนุษย์หมาป่าแห่งทะเลตอนใต้ นอกจากภูตผีวิญญาณ สองสามีภรรยาวอร์เรนนั้น เคยรับมือกับอมนุษย์อย่างมนุษย์หมาป่ามาแล้วเช่นกัน โดยทั้งสองเขียนบันทึกไว้ในหนังสือ Werewolf: The True Story of Demonic Possession ซึ่งก่อนหน้านี้ลือกันว่าเป็นเรื่องราวที่จะบอกเล่าใน The Conjuring 3 แต่พลิกโผเปลี่ยนเรื่องเป็น The Devil Made Me Do It ของอาร์นี่ ไชแอน จอห์นสันเท่านั้นเอง เรื่องราวคดีมนุษย์หมาป่านี้เริ่มต้นจากชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าบิล แรมซี่ เชื่อว่าตัวเขานั้นถูกสิงโดยปีศาจที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับหมาป่า ที่หลอกหลอนเขามาตั้งแต่ยังเด็ก และส่งผลให้เขามีนิสัยป่าเถื่อนตอนโต จนเริ่มทำร้ายผู้คนบาดเจ็บ บิล แรมซี่ เกิดและโตในชุมชนแอสเซ็กซ์ ชนบทชายฝั่งทะเลตอนใต้ในเมืองเซาท์เทนออนซี ประเทศอังกฤษ จนกระทั่งปี 1952 เมื่อครั้งบิลอายุเพียง 9 ขวบ เขาออกไปเดินเล่นในสวนหลังบ้าน เหมือนเด็กทั่วๆไป แต่จู่ๆก็รู้สึกถึงไอเย็นยะเยือกเข้าปกคลุมร่างกาย พร้อมกลิ่นเหม็นเน่าลอยตลบอบอวนจนเขาอาเจียนออกมา ในหัวของเขาที่กำลังคลุ้มคลั่งตอนนั้น มีแต่ความคิดให้วิ่งลงไปในทะเล แล้วแปลงร่างเป็นหมาป่าซะ แต่เขาทำได้แค่เพียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ให้พาเขาออกไปจากสิ่งประหลาดที่คุกคามเขาเสียที นับตั้งแต่นั้น บิลพบว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างน่าประหลาด เขากลายเป็นเด็ก 9 ขวบที่สามารถขุดรั้วบ้านที่ฝังลึกกับพื้นดินขึ้นมาง่ายๆ ด้วยมือเปล่า แล้วเหวี่ยงเล่นไปมาเหมือนกระบอง แถมยังคว้าตาข่ายลวดมาเคี้ยวเล่นอย่างสนุกสนาน พ่อกับแม่ของบิลเห็นดังนั้นก็ตกใจ ขนาดรีบวิ่งหนีหลบเข้าไปในบ้าน เพราะกลัวลูกชายตัวเองจะทำร้าย แล้วทิ้งบิลไว้ข้างนอกคนเดียว จนกว่าเขาจะเลิกส่งเสียงขู่และบรรยากาศเย็นเยือกทั้งหมดจะหายไป ซึ่งนั่นคือเรื่องประหลาดครั้งแรกในชีวิตของบิล 15 ปีถัดมา บิลได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เขาเติบโตเป็นชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่ได้แต่งงาน มีภรรยาและลูกน้อยถึง 3 คน ทว่า 2 ปีแรกของชีวิตแต่งงาน เขากลับถูกหลอกหลอนด้วยฝันร้ายเกือบทุกวัน ในฝันนั้นเขามักจะเดินตามหลังภรรยาของเขา ที่จู่ๆก็หันมาหาและกรีดร้องพร้อมกับวิ่งหนีเขาไป ด้วยความกลัวสุดขีด เขามักจะตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมหยาดเหงื่อเย็นเยือกเต็มตัว รวมถึงรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจทุกครั้ง จนกระทั่งปี 1967 ฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขามาตลอดจึงสงบลง แต่แล้ว 18 เดือนถัดมา บิลตื่นขึ้นกลางดึกอีกครั้ง เพราะได้ยินเสียงคล้ายสัตว์ป่าหอบหายใจภายในห้องนอน สุดท้ายบิลพบว่าเสียงนั้นมาจากตัวเขาเอง นับเป็นเรื่องประหลาดครั้งที่ 2 ในชีวิตของบิล เหตุประหลาดเกิดวนลูปเช่นเดิมทุกๆ 15 ปี และในปี 1983 บิลออกไปเที่ยวผับกับเพื่อนอย่างที่เคย หลังดื่มแอลกอฮอล์ไปสักพัก บิลเริ่มรู้สึกถึงไอเย็นแบบในอดีต เขารีบขอตัวไปห้องน้ำ ก่อนจะพบว่ามีหมาป่าจ้องมองเขาอยู่จากข้างหลัง ซึ่งเป็นลางบอกเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น เพราะระหว่างทางกลับบ้าน จู่ๆ บิลก็เห่าหอนขึ้นมา เป็นเวลาเดียวกับที่มือของเขาบิดกลายเป็นกรงเล็บคม บิลพุ่งทำร้ายและพยายามกัดขาเพื่อนร่วมทางของเขาทันที โชคดีที่คนขับรถมีสติพอที่จะหยุดรถและจับตัวบิลออกมา ซึ่งก็ใช้เวลานานหลายนาที จากเหตุการณ์ครั้งก่อนหน้านั้น แต่ครั้งนี้ไม่ปล่อยให้รอนานหลายปี เพราะในปี 1983 ปีเดิมช่วงเวลาก่อนคริสต์มาสไม่นาน บิลมีอาการเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง จนกลัวว่าตัวเองจะหัวใจวายเฉียบพลัน จึงรีบไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทันที แต่ระหว่างทางไปวัดความดัน เขากลับฝังคมเขี้ยวลงบนแขนนางพยาบาลผู้โชคร้ายอย่างแรง พยาบาลสาวตกใจพร้อมวิ่งหนีและตะโกนบอกทุกคนว่า บิลถูกปีศาจสิง ในช่วงเวลาเดียวกัน ร่างกายของบิลเริ่มบิดผิดรูปไปจากเดิม หลังของเขาค่อยๆโก่งค่อมขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงมือทั้งสองข้างนั้นมีเล็บแหลมงอกงุ้มออกมา คล้ายกับกรงเล็บสัตว์ วินาทีนั้นบิลกลายเป็นสัตว์กระหายเลือดโดยสมบูรณ์ ต้องอาศัยแรงของชายฉกรรจ์หลายคนถึงจะล้มบิลลงได้ แต่บิลก็ได้ทำลายกุญแจมือของตำรวจที่ล็อกเขาไว้จนกระจุย แต่ร่างกายของบิลกลับมาเป็นปกติในเช้าวันต่อถัดมา เขายินดีอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด และอาสาให้ร่างกายของตัวเองเป็นกรณีศึกษาหาสาเหตุประหลาดต่อไป เขาวนเวียนเข้าออกโรงพยาบาลร่วม2 เดือน จนเดือนมกราปี 1984 หลังจากบิลไปเยี่ยมแม่ที่บ้าน เขาก็รู้สึกถึงอาการประหลาดบนร่างกายอีกครั้ง บิลรีบมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลเดิม แต่ก็สายไปเสียแล้ว เมื่อเขากลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าอีกครั้ง แล้วทำร้ายพยาบาลสาวผู้โชคร้ายคนเดิม นายตำรวจ4 คนที่เข้ามาจับตัวบิลเองก็โดนทำร้ายจนได้แผลสาหัส ทำเอาต้องนอนโรงพยาบาลไปถึง4 วันเต็มๆ บิลถูกจับตัวไปยังสถานีตำรวจ แล้วตรวจสอบร่างกายรวมถึงอาการทางจิต แต่ทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติดี บิลจึงได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านในไม่กี่วันถัดมา เหตุรุนแรงเกิดขึ้นอีกครั้งในปี 1987 หลังจากบิลทำหน้าที่พลเมืองดี ช่วยพาตัวโสเภณีเด็กคนหนึ่งมายังสถานีตำรวจแห่งเดิม ร่างกายของเขาเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นอีกครั้ง เริ่มจากการเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง ตามมาด้วยหลังโก่งค่อมและเล็บงุ้ม นายตำรวจที่กำลังจะพาบิลไปเป็นพยานให้ปากคำ กลับถูกทำร้ายเกือบปางตาย บิลคลั่งกว่าที่เคยเป็นมา ขนาดต้องใช้กำลังตำรวจเกือบทั้งโรงพักมาช่วยกันจับตัวไว้ แล้วฉีดยาสลบถึง2เข็มด้วยกันถึงจะสงบลง บิลถูกส่งไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดตลอด 10 วัน แต่ผล MRI คลื่นสมองและผลตรวจทุกสิ่งอย่าง กลับไม่สามารถระบุได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับบิลกันแน่ และแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเลยสักคน ในที่สุดจุดเปลี่ยนชีวิตของบิลก็มาถึง เมื่อนักปีศาจวิทยาเอ็ดและลอเรน วอร์เรน เดินทางมายังเกาะอังกฤษ แล้วเจอข่าวเรื่องราวของบิลจากรายการโทรทัศน์ ลอเรนรู้ทันทีว่าบิลถูกปีศาจสิง จึงเดินทางไปยังเมืองเซาท์เทนออนซีทันที เธอโน้มน้าวบิลและขออนุญาตครอบครัวของบิล พาตัวเขาพร้อมภรรยาไปรักษาที่โบสถ์ ณ รัฐคอนเนคติคัต สหรัฐอเมริกา ภายใต้การดูแลของบาทหลวงโรเบิร์ตแมคเคนนา ในปี 1989 คืนก่อนพิธีชำระล้าง บิลตื่นขึ้นมาทำร้ายภรรยาข้างกายของเขากลางดึก บิลถูกคุมตัวโดยบาทหลวงทันที ก่อนพิธีสวดขับไล่ปีศาจจะดำเนินยาวนานถึงกว่าชั่วโมงครึ่ง ในขณะที่บาทหลวงแมคเคนนาสวดบทสวดเพื่อช่วยบิลให้พ้นจากเรื่องร้าย บิลก็เริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้น โดยที่เขาเริ่มตัวสั่น รู้สึกหนาวเย็น บิลเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ประหลาดมากหน้าหลายตา ใบหน้าของบิลเบี้ยวบูดขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับกรงเล็บที่งอกแหลมออกมา บาทหลวงแมคเคนนายังคงร่ายคำสวดต่อไป และนั่นเอง บิลก็มีอาการคล้ายกับหมาป่า เพราะเขาแยกเขี้ยวขู่คำราม และยกกรงเล็บขึ้นมา หมายจะทำร้ายบาทหลวงด้วย จนกระทั่ง พลังงานรูปร่างคล้ายหมาป่า พุ่งเข้าหาบาทหลวงแมคเคนนา แล้วสลายหายไปด้วยดี แน่นอนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในม้วนฟิล์ม บิลปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งสุดท้ายในปี 1992 เพื่อให้สัมภาษณ์อัปเดตอาการของตัวเองในรายการหนึ่ง เมืองเซาท์เทนออนซี ชนบทเล็กๆ ริมหาดกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และไม่เคยมีข่าวว่าใครถูกมนุษย์หมาป่าทำร้ายอีกเลย จนปัจจุบัน ค่ะ ยังไงก็จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องของลอเรน วอร์เรน กับ2ตอนพิเศษ ยังเหลืออีก3ตอน ยังไงเดี๋ยวหมวยจะพยายามรีบทำ แล้วก็รีบนำมาฝากทุกๆคนกันนะคะ ยังไงก่อนจากกัน ช่วงนี้ฝนตก ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าหมวยพูดอะไรผิดไป พูดตะกุกตะกักบ้าง พูดชื่อผิดบ้าง ยังไงหมวยก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ